คุณนวลนี่นะครับ <coughs> เคยมาช่วงตอนที่ เราส่องกายส่องใจตอนที่ช่วงก่อนสถานการณ์โควิด
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าโดนเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหนักมากนะครับอันนี้เป็น
อืม
คือโดนเรื่องเจ้ากรรมนายเวรหนักจริงๆและตอนนี้ที่ต้องการให้เราดูให้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ประมาณเดือนถึง2 เดือนนะครับเขารักษาตัวแบบว่าอยู่ตามโรงพยาบาลอยู่ห้อง ICU เป็นเดือนพี่
โอ้ป่วยเป็นอะไรครับ
แล้ว ออกมาหนักมากคือ ผมจำไม่ได้ว่าพี่เขาป่วยเป็นอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ แพ้ภูมิตัวเองพี่แล้วก็เคยมาว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องเอาให้หนักและเอาให้ตายคือตอนนี้
อ๋อ
เชื่อว่าถ้าไม่มีประกันสังคมลำบาก
โอ้ครับ
ลำบากตอนนี้ลำบากแล้วก็ คือเรื่องของกระบวนการต่างๆคือง่ายๆว่าใครที่เป็นโรคเหล่านี้ ง่ายๆว่าเตรียมหมดเงินหมดทองได้เลยคุณผู้ชมผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเคสตัวอย่างที่ให้ประโยชน์คุณผู้ชมได้อ่ะตอนนี้คุณฮวนอยู่ในสายไหมครับพี่ฮวนครับ
อืม ครับ
สวัสดี
อยู่
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ฮวนป่วยเป็นอะไรนะพี่ตอนนั้นที่เราบอกเป็นเรื่องอะไรนะพี่
สวัสดีครับ อ๋อตอนนั้นที่เรนนี่ทักว่ามีเจ้ากรรมนายเวร เขาตามอยู่อะครับแล้วก็จะมาเขาอะไรอะเขาแค้นมากที่ผมเป็นราชมัลอะไรเนี่ยแล้วก็เขาจะมาทรมานให้จนอะไรอะ
ค่ะ
จนจะร้องขอให้ไม่มีชีวิตอยู่อะ
และก่อนหน้านี้1
เออ
เดือน 2 เดือนพี่ไปทำอะไรพี่
และ ไม่แล้วก่อนหน้านั้นหลังนั้นก็ไปทำบุญตามที่เรนนี่บอกครับไปไหว้เก้าวัดแล้วก็ไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โรงเรียนแล้วก็หลังจากนั้นก็ดีมาสักพักหนึ่งแล้วพอถึงประมาณเดือน
อืม
สิงหาก็ถ่ายแค่ให้คุณอาทิตย์ที่แล้วคุณวสิทธิ์อะไรเนี่ยครับจะเป็นลำไส้อักเสบผมจะเป็นคล้ายๆ SLE ที่ลำไส้เหมือนกัน แต่หนักกว่าเยอะพอเป็นมา20
อืม
ปีแล้วซึ่งเราอยู่กับมันมาตลอดแต่ว่าช่วงนั้นมันหนักแล้วมันไม่หายครับ แล้วตอนหลังนี่ไปอยู่โรงพยาบาล 2 เดือนเดือนแรกก็โอเคยังพอลุกเลิกอะไรได้พอเดือนที่สองนี่ กระดิกไม่ได้แล้วติดเตียงกระดิกได้แต่เท้ากับมือ
โอ
แล้ว
้
ก็อยู่อย่างนั้น2 เดือนที่โรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่บ้านอีก2 เดือนกว่าจะเริ่มเดินได้เริ่มกายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนโดนเข้าเต็มๆแต่คราวนี้อยากจะทราบว่าตอนนี้จะต้องมันดีขึ้นแล้วตอนนี้มันก็เดินได้แล้วออกไปทำอะไรได้อะไรได้นิดหน่อยแต่ก็ยังไม่มีแรงอยู่ยังน้ำหนักยังไม่ขึ้นขึ้นมา7-8 โลเองครับ คราวนี้มันก็ถามว่า เจ้ากรรมนายเวรคนนั้นนะที่เรนนี่ทักว่าเขาเป็นนั่นน่ะเขามาตามอยู่แล้วเขาผมก็สวดมนต์แล้วก็อุทิศให้เขาเรื่อยๆนะครับทีนี้ไม่รู้ว่าเขายอมผ่อนให้หรือยัง
ตอนนี้มันหนักมากใช่ไหมพี่ฮวนมันหนักขนาดที่ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมพี่
แล้วก็ ครับ อูตอนนั้นไม่ไหวเลยครับก็ตอนติดเตียงครับเป็นผักเลย
โอ้ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็โดนหนักจริงๆก็ ถึงจุดที่เขาบอกอะว่าแบบไม่อยากอยู่แล้ว
ร้องขอชีวิตให้ตายเลยร้องขอความตายใช่ไหมพี่
ใช่ ให้ตาย เออร้องให้ตายไปเลยอะไรเงี้ยที่เดี๋ยวนี้เขาบอกเขาจะเอาให้ตายให้ร้องขอความตาย นะ ก็เลยเนี่ยก็โดนมาหนักแล้วคิดว่าไม่รู้หมดเขายอมหรือยังหมดหรือยังเพราะตอนนี้ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับตั้งแต่นั้นตั้งแต่มกรามาก็เริ่มกายภาพเริ่มเดินได้เริ่มไปไหนมาไหนได้แต่ก็ยังเพลียอยู่ก็เริ่มมานั่งทำงานอะไรได้ แต่ก็เลยถามว่ายังต้องไปทำอะไรเพิ่มไหมให้เขาหรือว่ามีส่วนอื่นที่เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ได้ไหมเพราะว่า
โอเคเท่าที่พี่โอนถามเนี่ยคือสงสัยว่าตอนเนี้ยชีวิตเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าช่วงที่ป่วยนะจริงๆเป็นเดือน2เดือนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนเหมือนผักกลัวว่าจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามอาจารย์เรนนี่ว่าทำไงให้ดีขึ้นถูกไหมครับ
อย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เออ ครับ ไม่อยากถามว่าก็อย่างที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็ได้ก็รู้สึกนะครับว่าเขา มาส่งผลเราจริงๆจนเราแบบ ถ้าไม่ไหวอ่ะ เนี่ยขณะที่เป็นเข้าโรงพยาบาลมาผมเข้าโรงพยาบาลมา ตลอดเลยครับก็เข้าโรงพยาบาลมาตลอดแต่ก็เป็นพวกนี้ก็ดูแลตัวเองตลอดแต่ว่าพอกินอะไรไม่สะอาดเนี่ยก็จะเป็น ท้องเสียแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดตลอดถ่ายเป็นเลือดที่ปกติเลยจนชินแล้ว
ถ่ายเป็นเลือดโอเค
ถ่ายแต่ปวดท้องมากปวดแบบบิดแบบปวดแบบ สุดๆเลยครับ แล้วก็ถ่ายเป็นเลือดแต่เป็นเลือดตลอดแต่ปกติมันจะ2-3 วันก็หายอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆไม่หายก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลไปให้น้ำเกลือให้อะไรเงี้ยแต่ตอนหลังนี่ไปเข้าไปเขาทางวิทยาศาสตร์ที่หมอเขาบอกจัดยาดีมาให้หมดเลยจนสุดแล้วทางวิทยาศาสตร์จนหมอเขาแบบบอกว่าเขา
ครับ
ปล่อยแล้วครับวิทยาศาสตร์ไม่ไหวแล้วผม ก็มีเพื่อนให้แนะนำให้ หยอดน้ำมัน วันนี้ก็หยอดไปตลอดก็ดีขึ้นเจริญอาหารขึ้นอะไรคือกินพอกินได้กลับมาบ้านเนี่ยพอเปลี่ยนบรรยากาศจากที่โรงพยาบาลมาอยู่บ้านก็
อ๋อ น้ำมันกัญชา
อืม
เริ่มมีความสุขด้วยแล้ว
ครับ
ก็ได้กินได้พอกินได้น้ำหนักก็เริ่มขึ้นก็เริ่มมีแรงขึ้นแขนขาก็เริ่มขยับได้จากนอนติดเตียงก็เริ่มนั่งได้ลุกนั่งเริ่มเดินไปอาบน้ำได้อะไรได้ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ
คำถามคืออะไรครับพี่ฮวน
นะเพราะว่า คำถามคือว่าอยากทราบว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เรนนี่ทักอะครับว่าเขายังเขาผ่อนให้เราหรือยังหรือว่าเขายังอยู่ตามอยู่ผมอยู่ตอนนั้นเห็นเรนนี่ว่าเขาตามเขายืนอยู่ข้างหลังผมอะไรเงี้ยตอนนั้นที่ไปหาที่ช่างช่วยอะครับ
ครับอ่ะเรนนี่ครับเชิญครับ
นะ ครับ
ตอนนี้พี่มีดอกขึ้นที่ผิวหรือยังคะพี่
มีอะไรนะคะ
มันเป็นเหมือนดอกดอกอะค่ะเป็นจุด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 ขึ้นที่ผิวหรือยังคะพี่
มีค่ะมีที่ขาค่ะ
เฮ้ย
เหรอ
แต่ก็ถ้าทายามันก็หาย
มันขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
จะมีค่ะมีค่ะ
โอเคถ้ามันขึ้นที่ผิวที่แขนพี่เมื่อไหร่แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาปล่อยพี่แล้วค่ะ
ทำไมถึงพูดถึงดอกอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ ดอกมันเป็น
เรนนี่ไปรู้ได้ไง
ไม่รู้อะค่ะเพราะ
เม็ดเป็นตุ่มฮะ
มันจะเป็นดอกดอกตอนแรกมันจะเป็นตุ่มใสๆแล้วมันก็จะแตกออกแล้วมันก็จะทำให้เป็นดอกดอกผิวที่ตัวเขาอะค่ะ
อ่า
ทำไมเรนนี่ถึงพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่งูสวัสด์นะงูสวัสด์เป็นมาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเป็นดอกดอก
ไม่ใช่นะ
ดอกดอกคือหนูแค่ถามว่ามีดอกขึ้นที่ตัวพี่หรือยังถ้ามีดอกขึ้นที่ตัวพี่แล้วแสดงว่าเขาปล่อยพี่แล้วค่ะ
อืม ดอกยังไงครับแต่
ก็เหมือนเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาปูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็แตกปุ๊บมันก็จะเป็นดวงดวงดำๆอะค่ะพี่
มันเป็นแผลเยอะมาก อ๋อ อ๋อ ยังครับมีที่ขาครับเป็นปื้นอยู่
ขึ้นที่ขาแล้วใช่ไหม
เป็น ค่ะขึ้นที่ขา
รอขึ้นที่แขนถ้าขึ้นที่แขนครบเมื่อไหร่ก็เขาปล่อยพี่แล้วอะค่ะ
อ๋อแขน อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อของเรามันขึ้นก็เป็นสัญญามันก็ปล่อยแต่ตอนนี้เขาก็ยังนั่นอยู่ก็ต้อง
เพราะว่าเขาขึ้นที่ก้นพี่แล้วเขาขึ้นที่ขาแล้ว
ค่ะ นั่นที่ก้น
ขึ้นที่ท้องแล้ว
อ่ะโอ้โหก้นนี่หนักเลยท้องนี่ผ่านิ้วในถุงน้ำดีมาแล้วผมผ่าตัดทั้งตัวแล้ว โดนมาหมดแล้ว
ค่ะแล้วถ้าเขาขึ้นที่ผิวที่แขนพี่เมื่อไหร่ก็บ่งบอกว่าเขาปล่อยพี่แล้วล่ะค่ะ
ฮัลโหล อืม
สิ่งที่เขาบอกเลยมาว่า
เหรอฮะ อืมอืม
เขาจะอีกระลอกหนึ่งแล้วเขาก็จะไปละแต่ว่าเขาแค่อยากให้พี่แบบ
เหรอ
ปฏิบัติธรรมให้เขาบวชให้เขาหรือว่าให้พี่แบบ
อ๋อค่ะ อืม
เอาโหสิกรรมให้เขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอ่ะมาเอาคืนพี่หนักเกินไปจน
โห
อ๋อ
พญายมราชบอกว่าเอาคืนเกินไปแล้วนะอะไร
อืม
โห
เงี้ยจนเขาจะถูกลงโทษแทนแล้วอะค่ะ
โห
อ๋อ
แต่ประเด็นคือเขาอยู่ในร่างกายพี่อ่ะเขายังออกไม่ได้การที่จะออกมาคือเขาออกมาจากดอกดอกที่หนูเล่าให้พี่ฟังเนี่ยแหละค่ะ
ก็ อ๋อ อ๋ออ่าฮะค่ะ
อ
พอตือนนี้ดอกขึ้นที่
ม
อ๋อ
ขาแล้วขึ้นที่ก้นพี่แล้วขึ้นที่ท้องพี่แล้ว
อืมอืม อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ยรอขึ้นที่แขนพี่ก็จบละค่ะ
อืม อืมแต่แขนก็เคยเป็นงูสวัสด์มานะแต่แขนถึงหน้าอกเลย
ค่ะเพราะว่า
เป็นตุ่มตุ่มตุ่มแล้วก็แตกแต่ก็ยังเป็นมันยังขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เวลาพักผ่อนไม่พอหรืออะไรนี่มันก็ยัง
มัน
โอเค
จี๊ดเจ็บเจ็บงูสวัสด์ตรงไหล่เนี่ย
มันคือดอกพิษที่หนูเล่าให้พี่ฟังนั่นแหละเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกระลอกหนึ่งแล้วก็จบแล้วคราวนี้พี่ก็จะกลับมาสบายตัวแล้วก็
อืมอืมอืม ค่ะ
ขอให้พี่กินทานผักเยอะๆขึ้นแล้วก็เว้นจากการกินเนื้อสัตว์แล้วก็ปฏิบัติให้เขาแค่นั้นน่ะจบเลย
อืม เนาะค่ะ อืมอืมค่ะ
แล้วก็เอาโหสิกรรมให้เขาด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
เคลียร์นะครับพี่ฮวน
อ๋อค่ะ
ผมตกใจมากเรนนี่รู้ได้ไงว่าเรื่องพี่ฮวนเป็นแบบขึ้นตามต่างๆที่ก้นด้วย
ใช่ใช่
เพราะขนาดที่ถามคือในขณะที่พี่ฮวนเขาเล่าเลนก็จะถามเจ้ากรรมนายเวรเขา
ที่ก้นนี่เป็นนานเลยสาหัสเลยต้องผ่าตัดเลยอะ อืม อืม
ครับ
ว่าเขาปล่อยหรือยังหรืออะไรแบบนี้
อ๋ออันนี่ เป็นที่ทั้งหมดนี่เป็นสิ่งที่เขาทำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่เขาทำมา
เพราะพี่เป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทก็จะมีเหล็กด้ามอยู่ที่หลังอันหนึง
พี่แค่สังเกตว่าดอกขึ้นที่ตัวหรือยังขึ้นที่แขนหรือยังถ้าขึ้นที่แขนแล้วพี่สบายใจได้คราวนี้พี่
ค่ะ อืม ดอกขึ้นที่แขนเนี่ย อ๋อ โอ้โห
หลังจากนั้นไม่เกิน3
นะ
อาทิตย์พี่ใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะสบายตัวสบายใจแล้ว
อ๋อเหรอครับ
สาธุครับพี่ฮวน
อ๋อ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
สบายใจ
เร
ครับ
ขึ้นแล้วเนอะพี่ฮวนเนอะ
นนี่อาจารย์เน่สวัสดี ครับสวัสดี
สาธุนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
สวัสดี
บัวสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ